สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องแม่เหนียงพารวย channel ค่ะ มาวันนี้ก็มีแนวทางเด็ดๆ แนวทางแม่นๆ มาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยค่ะ ก่อนจะไปรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางก็ขอฝากคำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ตัวเลขเป็นเพียงแค่แนวทาง มีเข้ามีหลุดนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็จะมีแนวทางของแอดมิสเตอร์บอลมาฝากท่านผู้ชมค่ะ แอดมิสเตอร์บอลก็ ตัวเลขก็ค่อนข้างที่จะแม่นยำนะคะ เข้าบ่อยเดินดีค่ะ งวดที่ผ่านมานะคะ ของแอดมิสเตอร์บอลค่ะ วิ่ง 7 มานะคะ เป็นตัวเลขบนล่างนะคะ วิ่ง 7 ค่ะ แต่จับคู่ไม่เข้านะคะ แต่ตัวเด่นตัววิ่งนี่แม่นนะคะ เข้าค่ะ เข้าที่ 78 ล่างนะคะ เลขออก 78 ล่างค่ะ สำหรับงวดนี้นะคะ งวดวันที่ 1 เมษายน 67 นะคะ แอดมิสเตอร์บอลให้มาแล้วนะคะ มีชุด 3 ตัว 705 805 105 นะคะ 205 405 505 นะคะ เน้นๆไปที่ 705 แล้วก็ 205 นะคะ ส่วนชุด 2 ตัวนะคะ 0414 05 15 18 82 ตัวกันนะคะ 8358 ค่ะ วิ่ง 5 นะคะ งวดนี้นะคะ งวดวันที่ 1 เมษายนนะคะ 67 ค่ะ แอดมินก็เขียนใส่กระดาษไว้ให้แล้วนะคะ จะได้ดูชัดๆนะคะ จะเห็นว่าตัวเลขของแอดมิสเตอร์บอลนี่ก็ไปชนกับตัวเลขของแอดหนุ่มสุพรรณหลายตัวเลยนะคะ นี่นะคะ รัฐบาลไทยนะคะ 1 เมษายน 67 ค่ะ ก็เก็บไว้พิจารณาดูนะคะ เป็นตัวเลขที่ค่อนข้างจะเข้าบ่อยเดินดีนะคะ เลขวิ่งเลขเด่นก็เข้าบ่อยค่ะ ชุด 3 ตัว 2 ตัวก็เข้านะคะ สำหรับงวดนี้นะคะ เน้นๆนะคะ 705 นะคะ 3 ตัวชุด 3 ตัวนะคะ 205 ค่ะ 805 105 405 505 นะคะ วิ่ง 5 ค่ะ 2 ตัว 04 14 05 15 นะคะ 18 82 83 58 ค่ะ ก็เป็นตัวเลขที่ค่อนข้างจะเข้าบ่อยเดินดีค่ะ ก็ ชอบตัวไหนก็ซื้อค่อยเลือกซื้อเอานะคะ ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะคะ วันนี้ก็ใกล้เข้ามาแล้วนะคะ วันนี้ก็วันที่ 20 นี่วันอังคารวันที่ 26 แล้วนะคะ ก็ใกล้แล้วนะคะ เดี๋ยวแอดมินมีตัวเลขชนกันของแอดหนุ่มสุพรรณมาให้ดูด้วยนะคะ มาเปรียบเทียบดูนะคะ จะมีตัวเลขที่ชนกันอยู่ 4 คู่นะคะ ของแอดหนุ่มสุพรรณก็ให้เด่น 4 กับ 5 มานะคะ แอดมิสเตอร์บอลให้วิ่ง 5 ค่ะ ก็ชนกันที่ 5 นะคะ ก็มีตัวเลขชนกันที่ 04 14 05 15 นะคะ แต่ของหนุ่มสุพรรณเป็น 40 41 50 51 ชนกันที่ตัวกลับนะคะสำหรับเลข 3 ตัวนะคะ ก็ชนกันที่ 250 ของแอดมิสเตอร์บอลก็ 205 นะคะ ชนกันที่ 2 ชุดนี้นะคะ มีอีกชุดหนึ่งนะคะ ของแอดใต้ฟ้านะคะ แอดใต้ฟ้าก็ให้วิ่งรูด 5 มาค่ะ รูด 5 แล้วก็จับคู่ให้ที่ 51 53 56 58 แล้วก็ 59 นะคะ ก็ชนกันที่ 15 51 แล้วก็ 58 นะคะสำหรับของแอดใต้ฟ้ากับของแอดมิสเตอร์บอลนะคะ สามสำนักเด่นเข้าบ่อยเดินดีนะคะ ก็งวดนี้ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ แอดมินเอามาให้ดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ให้ดูว่าเป็นตัวเลขที่ชนกันหลายสำนักนะคะ นี่นะคะ ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะคะ สามหนุ่มสามแอดนะคะ ชนกันที่ตัวนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของข้อมูล ขอขอบคุณแอดมิสเตอร์บอลหนุ่มสุพรรณแล้วก็แอดใต้ฟ้าด้วยนะคะ แอดมินก็ขออนุญาตนำข้อมูลมานำเสนอให้กับท่านผู้ชมช่องแม่เหนียงพารวย channel ชมนะคะ เผื่อว่างวดนี้จะโชคดีไปด้วยกันนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านเฮงเฮงเฮงปังปังปังรวยรวยทุกท่านนะคะ สำหรับงวดนี้นะคะ งวดวันที่ 1 เมษายน 67 นะคะ เด่นชนกันนะคะที่ 5 นะคะ 3 ตัวน่าสนใจนะคะ 205 250 นะคะ 40 41 50 51 นะคะ ตัวเลขที่ชนกันนะคะ แล้วก็มีของแอดใต้ฟ้านะคะ วิ่งรูด 5 มานะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะคะ แอดมินก็ไปเร็วมาเร็วนะคะ แบบเร็วๆเลยค่ะ แคปหน้าจอไว้นะคะ เผื่อท่านใดที่สนใจในตัวเลขนะคะ ชอบท่านใดเซียนใดสำนักใดก็เลือกเอานะคะ ชอบตัวเลข ก็ขอให้ซื้อตัวไหนก็ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ ตัวเลขก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ตัวเลขที่ชนกันก็มีอยู่ 4 คู่นะคะ ไปกลับนะคะ บนล่างนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆท่านเลยนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่คอยติดตามรับชมรับฟังนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านรวยรวยเฮงเฮงปังปังปังทุกๆท่านเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ